กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมากับผมจีนี่เนี่ยวันนี้เราจะออกทริปกันอีกแล้ว เหมือนรอบที่แล้วเราไปที่เดิมนะร้านนมอารมณ์ครามชีวิตช่างเป็นสีครามก็ต้องเหมาะที่จะไปกินนมนะฮะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะไม่เกี่ยวหรอกไปแล้วก็ ไม่ได้แซงไม่พ้นเดี๋ยวเราเช็ดโอเคปี๊บอยู่ข้างหลังพร้อมลุย เราจะตาม BM คันนี้ไป เสียงเครื่องโคตรเพราะเสียงเครื่องก็เท่กว่ารถกูอีกจริงๆ <laughs> นี่นะเราก็มากันครบเดอะแก๊งเลยนะครับผม ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า แซง แซงอีกรอบ นะฮะโอ้โหเหี้ยไฟเหี้ยสว่างขึ้นหาย โอ้โหฟอร์ซ่าไฟหน้าแยงตาสัสๆอ๋อไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ขออนุญาตแซงนะจ้า เดี๋ยวน้องเดี๋ยวแก๊งต่างๆเนี่ยอยู่กับพี่ตุ่นนะฮะพี่ตุ่นไหนไหม300 300 300นะฮะ แล้วมีน้องน้อยนุ้ย CBR 650เราตามมาด้วย แล้วก็ป่ามอส L แล้วก่อนเราเป็นป่ามอส L8 นี่เอาป่ามอส L6 นะครับ L6 แล้วก็คุณอานนท์นะฮะ คุณอานนท์ Xmax 300 แล้วก่อนจะเป็น Forza 300ตอนนี้เป็น Xmax เป็น Z8 มาแล้วด้วย ขายเรียบร้อยนะฮะ Z8 ไปแล้ว จากคลิปล่าสุดที่คุณเห็นนั่นแหละอันนั้นจะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะได้เห็น Z800 นะอันนี้คลิปนี้เราจะไม่เจอ Z800 ต่อไปเราจะเจอกับ Xmax นะครับผมแล้วก็มิสเตอร์เกมของเราก็มาด้วยฮะหลายคนงงมิสเตอร์เกมคือใครนะครับผมมิสเตอร์เกมก็คือคนที่อยู่ในช็อตของผมนั่นเองที่ขับ CBR 1000ของผมนะฮะตัวใหญ่ๆล่าสุดเพื่อนได้ออก Zontes 350E กำลังนึกอยู่ว่า E หรือ D เฮ้ย เจ๊เนาะ นะฮะ ก็ออก มาแล้ว1คัน นะฮะ ครบยังวะครบแล้วแหละมีแค่นี้แหละส่วนผมก็ Giorno คันเล็กคันน้อยคู่ใจของผมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนไปจากไหน อยู่ด้วยกันตลอดไปทุยไม่ใช่นะ <laughs> ก็ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่างงี้ฮะยังไม่ได้ไปไหนฮะยังติดแงกอยู่กับ Giorno เพราะยังติดผ่อนอยู่นะยังผ่อนไม่หมดนะสำหรับใครที่อยากรู้นะครับผมดาว 12,000นะครับผมเป็นซับดาวจากทางร้านนะฮะก็คือออกแบบฟรีดาวนั่นแหละยอดจัดอยู่ที่ประมาณแสนลบกับไอ้นี่ไปก็เหลือประมาณ 91,000มั้งถ้าจะไม่ผิด ผ่อน2ปี24งวดตกอยู่งวดละ 4,077 บาทนะครับผมแต่ตอนนี้ผ่อนมาได้ครบ1ปี1เดือนนะครับผมก็เหลือแค่11งวดเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจสกิดต่อได้นะครับผมดาว 30,000 ไปเยอะไปวะ2ก็พอดาว 20,000 ก็ได้ ตอนนี้นะ อนาคตก็ค่าดาวเพิ่มขึ้นหน่อยรถไม่แค่ 12,000 นะไม่วิ่งน้อยมากอีแอบขายไปในตัว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนเขาตกใจดีตอนที่ได้เห็นคลิปนะ อันนี้ก็กำลังเข้าเดือนกุมภาพันธ์นี่สิ้นเดือนมกรานะเงินออก สบายใจนะครับผมแต่ถ้าเกิดออกเงินออกมาแล้วแล้วออกจากกระเป๋าไปเลยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เนี่ยมิสเตอร์เกมเรามาแล้ว ดูจากในใต้กระจกเราเห็นปะนี่นะโคตรเอาโคตรเอาเขาผมหันหลังไปเนี่ยผมก็จะจุ๊บแล้วข้างหน้าได้ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะโมแต่หันหลังหันก็มาตึ้ง <laughs> <laughs> อยากรีวิวรถคันไหนนะฮะสามารถสกิดในคอมเมนต์ได้นะครับผมช่วงนี้วิดีโอเต็มไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่เลยรู้สึกเหมือนว่าจะไปดังในเรื่องของ short แทนนะฮะเพื่ออาจจะหันกลับไปทำ short แทนนะครับผมแต่ว่า short ก็ นะมันค่าก็โอ้ยขาวยัดไหม ขาวมากสวัสดีครับ <laughs> นี่ก็ขาว <laughs> ถนนไม่ค่อยดีนะฮะยังทำถนนไม่เสร็จเลยตรงนี้รู้สึกว่าจะนานมากถนนเละหมดแล้วนะตอนนี้ทำใจครับผมทำได้เดี๋ยวคือทำใจฮะ <laughs> กรุงเทพน่าจะเหมาะกับรถวิบากมากกว่ารถบนดินอย่างนั้นนะ on road โอ้ยคุยอีกแล้ว อะไรวะคุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว <laughs> ให้เรานำเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวรอนะเสียตุ่นรอติดคุยโทรศัพท์อีกแล้วฮะ เราจะไปเรื่อยๆนะ อยู่ข้างหลัง ยังตามมาไม่ทัน นำไปก่อนเลย ไปจ้า ไปจ้า ที่ทวงโกชูด80เอ้ยแค่มีรถเมล์วิ่งเส้นนี้ด้วยไม่เคยเห็นเลย ไป ว้ายแท็กซี่แท็กซี่ แต่ต้องไปรอเดอะแก๊งหน่อยฮะฟังเพลงฟัง เดี๋ยวบอกว่าไมค์หลุดโอเคไมค์ไม่หลุดแล้วไปเอาไมค์หลุดเดี๋ยวลมแม่งเข้าอีกก็เดี๋ยวไม่ได้ยินอีกเดี๋ยวคลิปจะเสียฟรีนะฮะ รอบมันเปิดจิตจัดจริง อุ้ย คลิกมาไง คลิก160สักด้วย ต้องลองต้องลองหยอกหยอกรอเพื่อนก่อน ชะลอนะฮะรอเดี๋ยวแก๊งเอาหน่อย โอ้ตรงนี้ทำถนนด้วยว่ะ ไปเลย หมอกเต็ม ไปแล้วไปแล้วนี่ฮะนี่ฮะ the gang the gang ไปเราก็ตามครับตามครับ ตามไปถ่ายท้ายหน่อย อ๋อ อันนี้ฮะน้องน้อยหนุ่ยCBR 65ของเรานี่เราถ่ายหน่อย ติดไฟแดง อีกแล้ว น้องน้อยมากับแฟนนะผมภรรยาในอนาคต ตามตูดไปตามตูดไปตามตูดไป ตามตูดไป ตึ๊ก <laughs> นะฮะ ติดไฟแดงฮะเราถ่ายให้เห็นไม่ได้ไม่เยอะตอนนี้เห็นแค่น้องน้อยอย่างเดียวเต็มตูดเลยตอนนี้ <laughs> หมายถึงไฟท้ายนะเต็มหน้าเลย นี่มิสเตอร์เกมแล้วฮะ ไปฮะ ไปฮะ let's go ครับ นี่ฮะน้องน้อยฮะน้องน้อย นี่ฮะป่ามอสนะครับตอนนี้ป่ามอสขี่ XMAX ฮะสับการถอานนท์นะครับผม นี่ฮะมิสเตอร์เกมเรามิสเตอร์เกมอ๋อ นี่ฮะอานนท์อ๋อไปแล้วฮะ <laughs> แล้วก็ชะลอเสียตุ่นนะฮะ แซงไม่ได้รถเยอะนะ ข้างหน้ารถเสียด้วย รถเสียเยอะจัดนะ ว่ารถเมล์เสีย เอาละ นี่ไปแล้วไปแล้วตาผมมองถนนอยู่นะอันนี้ผมแค่หันกล้องดูเฉย ไปแล้วเฉยตุนไปแล้วเอาไปเลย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 อ๋อไปแล้ว โคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ แล้วขี่กันอย่างเรียบร้อยนะ อีกสองคนหาย น้องน้อยเราหายนะ ป่ามอสไปท้ายให้อยู่ แน่ๆเลย เปลี่ยนเพลงก่อนฟังดานดานอยู่นะ นี่ว่ะ โอเคคลิปนี้ก็อาจจะฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไป see you อยู่บนแล้วเจอกันคลิปต่อไปบาย <laughs> ไปถ่ายกันต่อไปอ่ะ แล้วกลับมากับ EP 2นะตอนนี้เราเจอ นี่เราก็อยู่กับน้อยนุ้ย CBR 650นะครับผมใช่ไหม โอเคยอมรับไป <laughs> รู้ดี <laughs> อันนี้เราก็อยู่กับมิสเตอร์เกม อานนท์แล้วก็พี่ตุ่นแล้วเสียมอสเราอยู่ไหนนี่ไง <laughs> เดี๋ยวอยู่นี่ฮะเอาละดิ้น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 อะไรไปดิเธอไป <laughs> ยังค่อยๆไปเลยไม่ได้รีบเลยนะอย่างน้อยรู้ทันนะฮะ <laughs> ปิดหมอเดี๋ยวลมเข้าเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน โอ้โห ไปแล้วตาม ก็ชุดทีทวงก็ชุด เนี่ยความรู้สึกเวลา เพื่อนชวนขี่รถเล่นฮะดู <laughs> ไปกันแล้ว กูอยู่นี่อยู่เลย <laughs> อุ้ยเย็ดเค โคตรเอาเย็ดเคยิงสัตว์อ่ะ เดี๋ยวค่อยดู ตาม ตื้อนี่โหเป็นไงล่ะ ยิงเขาเต็มหน้าเลยตอนนี้ โอ้ยลอยเย็ดเคบินเลยเมื่อกี้โอ้โห กล้องกูพังนะมั้งไงบ้านเนี้ยมีกล้องอยู่ข้างหลังด้วยนะนี่อะไรเนี่ย ได้400ขี่กันเรียบร้อยขี่กันเป็นแถวขบวนนะแล้วนี่ไปแค่60เอง ขับรถเรียบร้อยกันดีฮะ แค่เวลาเร่งเสียงมันดูแรงไปหน่อย ต้องขออภัยนะจุดๆนี้ด้วยนะเสียงแรงเดียวครับรถไม่ได้แรงอ่ะอีใจคนไปไกลกว่ารถละ <laughs> อุ้ยร้านอะไรอ่ะ เฮียอย่ามายั่วกันอย่างนี้ไงสัตว์เงินในกระเป๋านะเฮีย <laughs> โอ้โหเฮียยังว่าประทัดไอสัตว์ <laughs> เสียงมันดังครับโอ้โห ผ่อนคันเร่งไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเครื่องนะแต่ตอนยิงเนี่ยโอ้โหเฮียอย่างประทัดถ้ามีแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ เขาเรียกอะไร kick start เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะไอสัตว์ลืมนี่แบบว่า auto blipper down นี่น่าจะเท่น่าเดา นะ เนี่ยหมันไฟแกล้งจิ้มตูดทีดิแกล้งจิ้มตูดที <laughs> นี่ <laughs> มาเกี่ยงกันแล้วฮะ <laughs> ได้ Let's go จงบุ๋ย เราก็ขับรถกันชิวๆกันยามค่ำคืนนะครับผม ไหนบอกว่าจะมีเพื่อนที่ขับรถตัวพันเราก็จะไปด้วยกันได้นะครับผม อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ต้องหาคำเลยเฮ้ย ลาด้วย แม่งกูแต่บอกว่าเราขี่กันรถเล็กก็ไปได้เหี้ยบิดหนี ลากันแล้วก่อนจะพูดไปฉลามโลมาโลมาวันด้วยรอบนี้ giorno ไปแล้วฉลามโลมาโลเป็ดน้อยด้วย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เสียงอะเหมือนจะดูแรงความจริงไม่ได้แรงกันนะ โอ้โหเหยียดไหม โอเคเอามาถึงจุดไหนนะครับผมจุดนี้จุดไหนวะ ไม่รู้สิจุดไหนเราจะคอยดูกันนะโอ้โหยังมุดไปไม่น่าไปเลยวะน่ากลัว เอาไงดีเราใช้วิชา giorno เราดีกว่านี่วิชา giorno ไปครับ วิชาที่สะสมมาตั้งแต่สาทรนะ <laughs> สะสมจากสาทรเราก็ไปได้ฮะ นี่ฮะเป็นไงฮะ เจ็ดเค <laughs> เกี่ยงกันไปเฉย <laughs> เหี้ยพลาดเลย <laughs> มาทางนี้ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้านี่เราเอาชุดไปแล้วจ้า เราเปลี่ยนชื่อช่องดีไหมเปลี่ยนเป็นอะไรนะวันละไฟแดงกับ GCT Rider <laughs> ไม่น่าได้หรอกแต่ข้างหน้ามีลีดอะ ลีดซิงสโนว์นี่ ระวังจิ้มแคลรี่นะจ๊ะ โตโยต้านี่ดีกว่า What this ยัดแม่ขาว ขาวจริงเลยมันขาวมากๆเลยเย้ย ไอ้เหี้ย กูเหมือนโรคจิตทุกวันเลย นี่ฮะสกูตเตอร์ไฟฟ้าอุ้ยนี่ก็ขาวใช่ปะขาวอ่ะอุ้ยแม่ขาวชิบหายสัตว์เลยอ้าว <laughs> อันนี้หัวใจผมเป็น hard stereo งงกันดิงงกันดิมารุนไฟ <laughs> หลบสายก่อน ให้กลุ่มเพื่อนๆได้แซงขึ้นไป เพราะเราขึ้นแซงขึ้นมาระยะนึงอะระยะหนึ่งไม่ใช่ระยะไอ้เหี้ย <laughs> ไหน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 ใครไปก่อน ไปแล้วไปแล้ว <laughs> แอกได้วะ นี่ครับเสียตุ่นเราเพิ่งจะได้ถ่ายฮะ EP แรกเอาไปเยอะแล้ว EP นี้เอาไปนิดเดียวพอ <laughs> แบ่งกันไป หน่อแหมหล่อมีคนฟ้องอะไรเงี้ยอิจฉาตายแล้วเพื่อนเกมเรานี่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ <laughs> ไอ้จ้า ที่ทวงโกชูดเที่ยลืมถ่ายจะลืมดูข้างทางเลยอะข้างทางมีอะไรบ้างวะเมื่อกี้ ลืมดู ไป มาได้ออกแล้วมันคึกเขิมอย่างนี้เองเอ้า เราจะไปเรื่อยๆนะครับผม ชนะ เอาเย่อันนี้มีอะไรไหมอุ้ยมีไฟเฮียเห็นไฟเราก็ต้องมองก่อนเลยไอ้เหี้ยหลานเจ้าไม่ใช่ด้วย ไอ้เหี้ยสายตากูไปแล้วเนี่ยความที่ว่าเห็นไฟไม่ได้ฮะ เห็นไฟจะเลี้ยวเข้าเดี๋ยวไม่ดูเลยเหี้ยเป็นผับหรือเป็นศาลเจ้า ไปแล้วไปแล้วบามับไปแล้ว นี่ดูสเตทมุดนะมุดโคตรเก่งอ่ะมีทั้งไซส์รถที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้แล้วก็มีกาดแฮมอีกด้วยเอสเคยังมุดได้อะโคตรเอาบอกเลยไอ้ก็หล่อเท่านี้ฮะไม่ได้ฮะเอา ไปละ เอสเคไฟท้ายรถน้องน้อยนุ้ย CBR 650ร้อนนี่ที่ทำให้ตั้งแต่สมัย4-5 ปีที่แล้ว <laughs> ยังอยู่ดีอยู่เลยใช่ เราเนี่ยมันก็เอาเรื่องนะเนี่ยแค่ขนาดเราขีบสายแล้วก็แบบเสียบตรงเข้าไปโดยไม่ต่อปลั๊กเลยแม่งไม่หลุดเลย <laughs> ไม่50,000แล้วด้วย เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ let's go let's go บัมบัม อ้าวเชี่ย อะไรวะ ไปจ้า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 ฮะ คึกเขิมคึกเขิมคึกเคียก็ไม่รู้ <laughs> เบรกไหมเบรกไหมเบรกไหม ไม่เบรกมันไปเลยจ้า โล่งไหม เฮ้ยโล่งนี่หว่าแซงดิ แซงดิครับรออะไรโล่งก็แซงดิครับ แซงรอบแซงรอบ ไปแล้วจ้า โคตรคือเขิงเลยยัดมา ไอ้เหี้ยอ๋อสักคนละคันกัน ไอ้เหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยไปท้ายเหมือนกันด้วย ไอ้เหี้ยกูไม่กล้องเลี้ยว เนี่ยไปแล้วไปแล้ว กล่องอยู่ไหนกล่องอยู่นี่โอเค นึกว่ากล่องบินไปแล้วแต่มอเตอร์ถ่ายคนนี้รถถนนกระแทกชิบหายเลย มีอะไรเหรอ อ๋อมี10 ล้อกลางถนนเลยยัดไหม ไปแล้วจ้าเสียตุ่นเราไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรเลยคลิปกูก็แค่ขับแบบว่าเดี๋ยวคนนู้นผ่านเดี๋ยวคนนี้ผ่านก็ทักไปทักมาทักไปทักมาไอ้เหี้ยเหมือนคนบ้าไอ้เหี้ย ขับแล้วโยกหัวอยู่คนเดียวในหมวกกันน็อก อุ้ยกรมอะไรวะกรมศุลกากรเหรอ โอ้ยเหี้ยกลิ่นหึงเลยเหี้ยน้ำลาย อะไรแบบไม่ให้มีน้ำลายกระเด็นนะ เหี้ยกลิ่นขี้ปากจะเหม็นยุบหาย เหี้ยด่าตัวเอง เอ๊ะ ฮะ เปลี่ยนหน้าปัดเหรอไหมฮะ ตอนแรกไปไหนไปที่เป็นเข็มๆมานะเอ้ยเขียนแล้วเขียนแล้วไป แวบเสียงใครมาแล้วไปแล้วพี่เมาไปแล้ว โอเคพี่ตุ่นตามไปอ่ะ ทรงโคตรได้เลย เชี่ยคนหนึ่งเป็นทรงเด็กแว้นอีกคนหนึ่งเป็นทรงไอ้นี่อะไรนะ วัยรุ่นเก็บหนี้โคตรเหมือนเลย ไปไปไป go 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 ไฟเขียวแล้ว เราจะไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคลิปผมไม่มีอะไรครับก็ไหลไปแค่อย่างเงี้ยขับรถเล่นไปวันๆนะฮะ เสียงอะไรมาใกล้ๆ น่าไงว่าแล้ว เจ็ดยังรอเฮ้ยแค่ R6 ไม่ใส่หมวกเอ้ยเหี้ย R6 หรือ R15 วะ เหี้ยรถมัน R6 นะแต่เสียงมันเหมือน R15 มากเลยเมื่อกี้ นั่นนอ ตามตูไป มีเวลาอีก45 วิก่อนที่จะแดงอ๋อ ขาลากพื้นไปมาไปมานะ โอ้โอ้โอ้เฮียกล้องพังแล้ววันนี้เฮียลูกมันน่าเยอะขนาดนี้ข้างหลังนี่ดีดเป็นม้าเลย ไปเลย ไปเลย เออดีมาก <laughs> โกชุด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  ชูแบบเบาๆพอ ชูได้แบบดูฮึกเหิมนะครับผมแต่ความจริงไม่มีอะไร
บอกได้คำเดียวว่าเมื่อย
ฮะ
บอกได้คำเดียวเลยว่าเมื่อย
แต่ก็ยังจะเอานะยังจะซื้อนะ สรุปหมดเรื่องแกพูดนะ What's up man
ใจซัดเดี๋ยวนี้
โอ้โห55,000แล้ว เยอะที่ไหนไหม
ตอนแรกเป็น5 5 5 5ขายน้ำมันตอนกี่โลเหรอ
ขายตอนกี่โลเนี่ย ไม่จะกี่โลถึงจะขาย แสนป่ะ
ประมาณ 60,000 70,000
60,000ก็จะขายไปเลย CBR 1000เอ้ยยัดเก CBR 1000ด้วยโอ้
ใช่เอส
ไปเอสพันโอ้ยเฮียหนักกว่าเก่า นี่ฮะ650กับ MT03 นะ ไม่ใช่ดิ MT09 พูดผิดไม่ใช่03ติดไฟแดงแล้วไปเดี๋ยวคัดซิไม่ได้ดูแถวโน้นเลยแล้วกันซีโจแล้วเจอกันต่อไปบาย Frozen inside ตายแล้วเลย <coughs> โอ้ยวันนี้มีค่ายมวยด้วยค่ายมวยเขาดูอะไรกันนะฝรั่ง ฮัลโหล ฮัลโหลแมน ยศแม่พันไอ้เชี่ยนี่ <laughs> นี่มันลานมวยหรือว่าไอ้นี่ยังไม่ได้ถิ่นกัญชานี่เชี่ยถิ่นกัญชาเต็มเลย
มวยด้วย
ไอ้เชี่ยบล็อกเลสเนอร์วะเนี่ย ฮะ อะไรนะ เชื่อเหมือนมวยปั้มเลย <laughs> คนที่เหลือก็เหมือนมวยปั้มเลยเหมือนบล็อกเลสเนอร์เลย ไอ้เชี่ยเดอะร็อกเดอะร็อกเดอะร็อกวะ เดอะร็อกกับบล็อกเลสเนอร์ไอ้เหี้ย คนที่ไว้หนวดก็เสียมพัง <laughs> มีกล่องบัญชีอย่างนี้แหละครับ <laughs>
เลี้ยวนี่ได้เลย
ใช่ก็เลี้ยวได้ก็อ้อมไป จะไปเหรอ
ไม่เลี้ยวง่ายไม่ดีกว่า
จะเลี้ยวไปไหมล่ะเลี้ยวก็อ้อมไป เลี้ยวเหรอ
เดี๋ยวดูไฟก่อน
อ๋อ
ถ้าเลี้ยวไม่ได้ก็ตรงๆอ่ะ
ไม่งั้นก็ไปออกลงไฟแดงก็ได้ ไปเหรอ ไปแล้วจ้าว้าว รถแรง รถมันแรงครับน้องๆ ฮัลโหล <laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
แล้วมันก็ตรงอีกแก
อ๋อใช่ลืมบอกว่าเลี้ยวมาแล้วมันเหมือนจะอ้อมมาไวกว่าก็จริงแต่เนี่ยเห็นทุกคันนี่ว่ามันคือไฟแดงหมดเลย <laughs> ถ้าไม่ไหวสับก็ได้นะ ไม่ไหวสับก็ได้นะ อาจจะได้เหรอสับเปล่า อะไรมา
งานกูรออยู่แล้ว
<laughs> สับขับหน่อย
ก็ไม่สลับกันนะครับ ไอ้เหี้ยกูก็มันไม่บอกกูให้18 วิ ครับผม GCT Rider
หนึ่งสองสาม
ขับ Giorno เจอน้องโลมา
อะไร เฮ้ยเดี๋ยวแจรถ แจรถแจรถแจ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วจ้า ตอนนี้ยังโหมดบีนะจ๊ะ แล้วก็ออกมาก็ติดไฟแดง <laughs> ตรงไปตรงไป อีก4ไฟแดงอ่ะ
ไฟแดงเหรอ
ไฟแดงที่4เลี้ยวขวาอันนี้ไฟแดงที่1แล้วเดี๋ยว2 3แล้วที่4
อ๋อมันเป็นเงานี่
ของดีครับน้องของมันดี
เงา
ดูดีดูดีเสียได้ทั้งคืน <laughs> ดูดีจะเอาจะไป <laughs> เดี๋ยวไฟแดงหน้าไฟแดงหน้าเลี้ยวขวา <laughs> ทักคนไปเรื่อยไอ้
เฮียร้อนไหมพี่
ร้อน ไอ้เหี้ยกูใส่ขาสั้นอยู่คนเดียวเนี่ย ต้องยังอัดอยู่ป่ะหรือหยุดอัดละ ยังมีไฟแดงกระพริบอยู่ป่ะ มีไฟตรงนี้ป่ะ ไม่มีเหรอหมดแล้ว